สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิชัย ใจปิง ชื่อเล่นชื่อวุฒิครับ ตอนนี้อายุ 20 ปี กำลังเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเลย ชั้น ปวส ปีที่ 2 ช่างไฟฟ้าครับ เกรดเฉลี่ยเทอมที่ผ่านมาผมได้ 3.75 ซึ่งผมขอบคุณพระเจ้ามาก ที่พระเจ้าประทานตามสิ่งที่ผมตั้งใจ ขอบคุณพระเจ้าที่นำผมมาที่บ้านเบธาเนียแห่งนี้ ทำให้ผมได้มีโอกาสเรียนหนังสือ ได้ฝึกชีวิต ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง พระเจ้าได้เปลี่ยนผมจากคนที่ขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าทำอะไร ได้แต่หลบอยู่ข้างหลังคนอื่น รอให้คนอื่นทำ แต่ก่อนผมไม่กล้าอาสาตัว แต่พระเจ้าได้เปลี่ยนผม ให้เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ ได้รู้จักดูแลน้องๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นพี่คนโตที่สุดในบ้าน ผมก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ พาน้องๆทำความสะอาด ตัดหญ้าพัฒนาบ้านครับ ขอบคุณพระเจ้าและผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้คริสต์มาสเกิดขึ้นในทุกปี ซึ่งคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความสุข เป็นเทศกาลแห่งรอยยิ้ม เป็นเทศกาลแห่งความรัก เพราะเหตุนี้แหละพระเจ้ารักเราจึงได้ประทานพระบุตรของพระองค์เพื่อมาไถ่บาปให้เรา เพราะอย่างนี้แหละผมจึงได้หลงรักเทศกาลนี้เป็นอย่างมาก ผมขอให้ทุกๆคนมีความสุข และขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณครับ